สวัสดีกันในเกมมาค้านะเล่นกับเพื่อนนะครับแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเดี๋ยวเรารอคนเข้ามาก่อนเนาะ แบบนี้นะครับผมสร้างเองนะครับก็ เป็นแบบที่ดีเลยดูสิอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับผมเขาไปตัดไม้ก่อนนะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของผม เดี๋ยวถ้ามีคนเข้ามาเดี๋ยวจะทักจะจะทักทาย โอ้ ใครเข้ามาเซิร์ฟผมนะครับยินดีด้วยครับได้ออกที่ได้ออกรายการเราแล้วนะครับ โอเค ใครอยากเจอผมนะครับมาได้เลย เจ้าของเซิร์ฟนี่
ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่
ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับ เซิร์ฟนี่ ให้เล่นได้ตามสบายทำอะไรก็ได้ แล้วแต่มึง ไอสัตว์กูเหล็ก แป๊บนึงครับผมแหลก
คอตกเลยอ่ะ ยากจัง
เออโอเค ผมเข้าใจแล้ว โอเคยังยังยัง
หกแสนแปดหมื่นบาทตกไปแล้วครับไม่ใช่ปัตตานี
ตัดต่อครับ โอ้เสียเวลามากเลย
ยะลาวางอยู่ห้าแสน
ไม่เป็นไรครับโอ้
และนราธิวาสไม่ได้วาง
ผมทนได้
ข้อที่สามหรือไม่เฉลยเลยครับ
เย่มีใครเล่นยัง ใครจะโปรโมทช่องผมก็โปรโมทนะผมไม่ว่า
ทำไมมันบีบคั้นหัวใจขนาด
ใครจะไปว่าคนที่เอ่อโปรโมทล่ะ เดี๋ยวเสผมต้องเก็บไม้อย่างเยอะ เพื่อการดูแลรักษา
ตอบที่ถูกคือสงขลา
หมู่บ้านนี้พวกคุณจะทำอะไรก็ได้เพราะมันคือเซิร์ฟของผม ผมต้องการที่จะเล่น มันแบบสงบสงบโอเคแล้วใครมายัง ยังไม่มากันนะครับเนื่องจาก ผมรู้สึกดี
จากกรุงเทพ
โอเค อาเชื่อ
จังหวัดสงขลา
อะไร
ที่สะเดาก็คือจะมีด่านเข้าประเทศ
อะไรเมื่อกี้กูยังเล่นได้เลย
หลังเออหลัง
สัตว์เกิดข้อผิดพลาดว่ะ
สายรองลงไป นะครับไม่ใช่ถนนหมายเลขสี่
อะไร มันเกิดอะไรขึ้น
รักษาได้ไม่น้อยแปดแสนบาท
ยังเล่นอยู่เลยอ่ะ
คุณตั๊กกับน้องสตางค์เขากำลังลุ้น
เกีย
นะครับยังยกนิ้วให้อยู่นะฮะ
เดี๋ยวอันนั้นอะอันนั้นผมหายไปไหนวะ
นะครับแต่บีบหัวใจคุณหมอเลย
เฮ้ย
จะรู้สึกว่า
เป็นไปไม่ได้
มากเลยแต่ละครั้งเนี่ย
รักษาคนไข้
ผมกูสาห์โหลดมา
โอ้ยนี่ความรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่